โอ้ โอ้ยทอร์นาโด
โอ้โห
อย่าตีให้โทรศัพท์แตกนะเนี่ย
เดี๋ยวตีจะตี
เร็วๆดิ
มันผ่านเราไปแล้วมันผ่านเราไปแล้วมันผ่านเราข้างหลังไปแล้วมันอยู่ข้างหลังเรา
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวถังขยะปลิวอะไรปลิวทุกอย่าง
ครับผมผมนั่งอยู่ในรถ
คือที่ อา
ผมไม่รู้หรอกว่าลมมันมา เพราะผมนั่งกินข้าวอยู่ในรถ
อา อา
ครับ พอ รถมันเริ่มสั่นมันก็หักลงมาเลย
อ๋อ มันหมายถึงว่าลม ลม ลมหมุนพัดลงมาเลยเหรอ?
ใช่ครับ ไม่ได้ตั้งตัวเลย
อ๋อ แล้วนั่งจ้าอยู่บนรถไหน รถกระบะหรือว่ารถ
อยู่นั่งอยู่รถใหญ่ครับ
รถใหญ่นี่เลยเหรอ?
ใช่ครับ
อ๋อ เป็นลมหมุน หมุนมาพัดแบบ
ไม่รู้ ผมไม่รู้หรอกว่ามีลมมา เพราะผมปิดม่านอยู่
อา อ๋อ
ก็เลยเป็นอย่างงี้แหละ <chuckles> ที่เห็น